ไส้กรอก ค่ะไส้กรอกครับ
ลูกค้ามาเรื่อยๆท่านผู้ชม อันนี้ค่ะที่สำคัญนะคะ ของคุณป้าเป็นเตาถ่าน
ขายตั้งแต่รุ่นแม่
กี่ปีแล้วนะแม่
ตั้งแต่ของเราอ่ะ30แล้วรุ่นแม่อีก
30ไหม โอ้โห
<laughs> รุ่นแม่ตอนเนี้
ไม่ต่ำกว่า5ไม่ต่ำกว่า50หรือเปล่าแม่
แม่ 91แล้วอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
มาวันละอย่างละ2 โล2 โลอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็หลายร้อยไม้อยู่นะแม่
<laughs>
หลายร้อยไม้นะท่านผู้ชม
เอามา จะ
โอ้ฉ่ำๆค่ะท่านผู้ชม
20 40
40ค่ะท่านผู้ชม เยอะไม่ไหว โคตรคุ้มนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ ช่องนี้มีแต่ความอร่อยเด้อจ้า ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาด ในนะคะท่านผู้ชมเป็นหอนาฬิกาตลาดในนะคะ ข้างดับเพลิงนะคะ วันนี้เรามาแนะนำร้านลูกชิ้นทอดนะคะ เตาถ่านนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ทางด้านหลังนะคะ นี่นะคะ ขายดีมากนะคะท่านผู้ชม เป็นร้านเด็ดของเราในวันนี้นะคะ ไปจ้ะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านนะคะท่านผู้ชมเป็นเตาถ่านนะ น้ำจิ้มโคตรเด็ดนะคะท่านผู้ชมไปเลยพิกัดก็จะอยู่ตรงโน้นนะคะท่านผู้ชมเป็น หอนาฬิกาตลาดในนะคะ ตรงนี้ สถานีดับเพลิงนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ร้านที่เรามาแนะนำวันนี้นะคะ เป็นร้านที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น โรงหนังเก่านะคะท่านผู้ชม เป็นทอดเตาถ่านนะท่านผู้ชมเป็นร้านดั้งเดิมนะคะ ที่นี่นะคะ
จอสามไม้แยกจิ้มจิ้มไปเลย
นี่เลยค่ะท่านผู้ชม
จิ้มอะไรจ้า
น่าทานมาก เราแอบชิมไปแล้วนะคะท่านผู้ชมน้ำจิ้มของคุณป้าเด็ดโคตรนะคะ นี่เลย ข้นๆแบบนี้นะคะ ซีดซาดนะคะท่านผู้ชม น่าทานมากเลยค่ะ
60ครับ
อะไรคะ
แล้วก็ของคุณป้าเนี่ยจะมีเป็นไส้กรอกนะท่านผู้ชมไม่ใช่ไส้กรอกย่างนะคะคือเป็นไส้กรอกทอดนะคะ
ไส้กรอกขายไงคะ ลูกละ2 บาท ไส้กรอก ค่ะไส้กรอกครับ
ลูกค้ามาเรื่อยๆท่านผู้ชม อันนี้ค่ะที่สำคัญนะคะ ของคุณป้าเป็นเตาถ่านนะจ๊ะ นี่เลย ไส้กรอกเราลงไปแล้วค่ะ เลือกได้เลยนะจ๊ะ น่าทานมากค่ะท่านผู้ชมไส้กรอกของคุณป้าเมื่อกี้ โอ้
นั่นค่ะ
20นะครับไส้กรอก
ป้าจ๋าหวัดดีจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า
จ้า
ที่ว่านี้20
อันนั้น10 บาทลูกขายไม่แพงลูก
เอาไส้กรอก
อันนี้แยกจิ้มหรือจิ้มไปเลย
แยกจิ้ม
แยกจิ้มลูกเหนียว
อ๋อถ้าเลือกลูกชิ้นทางด้านนี้คุณป้าก็จะทอดให้ใหม่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเลิศค่ะ ร้อนๆนะท่านผู้ชมเป็นเตาถ่านด้วยค่ะ ป้าจ๋าเปิดร้านกี่โมงจ๊ะ มาพร้อมกันเลยนะ5 โมงเย็น
ค่ะ
โอเคค่ะ5 โมงเย็นค่ะท่านผู้ชมอยู่ถึงเนี่ยทุ่มเดียวนะคะแล้วก็คุณป้าจะไปต่อตรงนู้นเลยเป็น เขาเรียกว่า
ตลาดแดง
อะไรนะคุณป้าตลาดตรงนู้นที่คุณป้าไปต่อตลาดแดงนะคะ
ตลาดแดง ค่ะ
เป็นโต้รุ่งนะคะคุณป้าตรงนู้น
แล้วก็เนี่ย
ไปต่อตรงนู้นถึงประมาณ 3-4 ทุ่มค่ะท่านผู้ชมถ้าหมดก็
แยกน้ำจิ้มเหรอครับ
หมดเลยนะคะ
จิ้มหวาน
ไม่ต้องเอาก็ได้
หมดก็จะกลับนะคะ
แม่น้ำจิ้มเลย
แต่แล้วก็เอาชิ้นกรอบๆนี่
กรอบขาวแดงปนกันปะครับ
เอาแต่ขาว
นี่ค่ะ ลูกค้าคุณป้าเยอะๆนะท่านผู้ชม
20
แยกน้ำจิ้มนะ
30 35 บาทค่ะ ได้แล้วลูก ทอน5 บาทนะลูก
อุ่นไหมครับ
ค่ะเอาปลากรอบขาวด้วย20
ค่ะขอบคุณนะคะ อันนี้จิ้มอะไรลูก
กรอบขาวด้วย
จิ้มอะไรคะ
แต่ว่าไม่ต้องจิ้มนะคะ
20
อะไรฮอทดอกจิ้มเหรอคะจิ้ม
ใช่แล้วก็ปลาขาวอีก20
จ้า ปลาขาวอุ่นหรือยังยังใช่ไหม
พี่เขาดอกแยกถุงใช่ไหม
ได้ครับ
ราคาเริ่มต้นที่5 บาทนะคะคุณป้า
ค่ะ
5 บาทค่ะท่านผู้ชมถึง 10 บาท
ค่ะ 5 บาท10 บาทแล้วก็มีจอ5
จ้ะ
ดาวอ่ะ20
จ้ะอ๋อถ้าเป็นจอ
ถ้าเกิดจอ 5 ดาวจะขาย20
จ้ะ
บาท
จ้าจอ5 ดาวขาย20ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ไส้กรอกเลยจ้ะแม่
ไส้กรอกลูกละ2 บาท
ลูกละ2 บาทนะคะ
จ้า
70 บาทครับ
ลงแยกกันกับขนมปัง
เดี๋ยวแยกกันเลยครับ
<laughs>
เจ็ด
ฮอทดอกนี้ไม่จิ้มนะคะ
จิ้มค่ะจิ้ม
จิ้ม
ไม่จิ้มแต่จ้อ
อ๋อไม่จิ้มแต่จอจิ้มเผ็ดนะคะ
ไม่จิ้มแต่จอ
ค่ะ
ค่ะกรอบก็จิ้มเผ็ดนะคะ
ค่ะ
อ๋อมีเผ็ดมีหวานค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเราให้ดูความฉ่ำๆของน้ำจิ้มนะคะ
เจียวหอม พริกป่นโรย
เป็นสไตล์ไหนจ๊ะแม่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำมะขาม
มะขามเปียก มะขามนะคะ
ค่ะ ขายตั้งแต่รุ่นแม่
กี่ปีแล้วนะแม่
ตั้งแต่ของเราอ่ะ30แล้วรุ่น
30ไหม
ขอบคุณครับนับก่อนนะครับ
แม่อีก
โอ้โห
<laughs> รุ่นแม่ตอนเนี้ยแม่ 91แล้วอ่ะ
ไม่ต่ำกว่า5ไม่ต่ำกว่า 50หรือเปล่าแม่ โอ้โห สุดยอดค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยขายดีจังเลย
จ้า จ้าจ้า
ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
40 บาทลูกขอบคุณค่ะ เอาฮอนดอกนี่สิ
นะคะ
10 บาท
เรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม
แยกน้ำจิ้ม
เด็ดมากค่ะ น้ำจิ้มคุณป้าเด็ดมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
ต้องมาลองนะคะ
อันนี้ของใครคะ
แยกจิ้มปล่อยไว้
แยกน้ำจิ้มแยกจิ้มเอาที่เหลืองเหรอลูก เอาค่ะ อ้าววันนี้ไม่ได้ขายเหรอเนี่ย
ไม่ได้ขายหมดงานแล้วพี่
อืม ฮะ
หมดงานแล้ว
หมดงานแล้ว
จ้ะ
นี่ค่ะไส้กรอกอันนี้อันละ
อืม
ตอนนี้ไปลงอยู่ที่พิจิตร
10 ค่ะท่านผู้ชม
เอา ไปไหนนะ
พิจิตร
โอ้โหทำไมไปไกลแท้
ว่าเช่าห้องอยู่ที่นู่นเลย
อ๋อ มาลูกมา
นะเจ๊หมวย เจ๊หมวยหนูใส่เลยนะ
40 ครับ
จ้าจ้าจ้ามาลูกมาหนูจิ้มอะไรคะ แยกจิ้มเผ็ด
พี่มาทานบ่อยไหมคะพี่
บ่อยค่ะเขารู้จักกัน
เป็น รู้จักกันนะคะ
รู้จักตัวเองด้วย
มา <laughs> รู้จักกันด้วย FC ค่ะท่านผู้ชม <laughs> ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ป้ายังนั่งดูไอ้นั้นอยู่เลย
อันนี้จิ้มอะไรครับ
อ๋อ
แยกจิ้มเผ็ด
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สระบุรี ดูของตัวเองนั่นแหละ
<chuckles>
ติดตามอยู่ตลอด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำจิ้มคุณป้าเขาเด็ดนะคะพี่
ค่ะ
ลองเคยลองไปครั้งหนึ่งนะคะ
จิ้มไปเลยนะคะ
จ้ะ
จ้ะ
อั
40 ครับ
นนั้นไม่ต้องจิ้มนะเจ๊หมวยจ้ะ
ฮอทดอกอะเหรอจ้ะ
เอาให้หลาน
จ้ะ
ฉ่ำๆค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ
เป็นคนเขาขายมานานแล้ว
จ้ะ แต่ถ้าไม่มีเผ็ดก็มีเป็นหวานนะแม่นะ
ค่ะ
จ้ะ
ถ้าเกิดคนไหนแบบว่าจะกินหวานผสมเผ็ดก็ได้แบบว่ากินเผ็ดไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะ
อะไรคะ แยกจิ้มนะลูก
ขอก่อนค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้โฮ อันนี้แสดงว่าเด็ดมากค่ะท่านผู้ชม เราต้องลองตัวนี้นะคะ วันนี้ เราก็จะลองเป็นไส้กรอกด้วยนะท่านผู้ชม
บาท
เป็นชีสนะคะท่านผู้ชมที่กำลังลงไปนะคะ
เอาชีสขึ้นให้หน่อย อันนี้ของพี่ป่ะครับ
แม่ไส้กรอกวันหนึ่งนี่วันละกี่โลอะแม่
ไม่ได้นับเป็นโลนะคะ
เป็นไม้เหรอคะแม่
ไม่อ๋อไส้กรอกหมายถึง
ใช่ใช่เนี่ยทั้งหมดเลยอะ
อ๋อไม่เคยนับเลยอ่ะ
ไม่เคยนับเลยนะแม่
เออคือปกติแล้วก็จะมาวันละอย่างละ2 โล2 โลอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็หลายร้อยไม้อยู่นะแม่
<laughs>
หลายร้อยไม้นะท่านผู้ชม
เอามา จ้า เอามาอย่างละ2 โล2 โลแต่มีฮอทดอกนมอ่ะเยอะหน่อยลูก
จ้ะอ๋อ
เพราะว่าลูกค้าจะกินฮอทดอกนมกับชีสพวกฮอทดอก
ของพี่จิ้มอะไรครับ
จ้ะ ฮอทดอกนมแล้วก็ชีสนะแม่ที่
จิ้มเผ็ด
อ่าที่ลูกค้าชอบกินกัน
จ้ะ
เผ็ดเลย
แล้วก็นอกนั้นก็อย่างละ2 โล2 โล
จ้ะ โอ้โฮฉ่ำๆค่ะท่านผู้ชม
20 40 50
ก็ปลาขาว20ครับปลาขาว20แล้วก็อันนี้
มา
ครับ
ได้นะลูกจิ้มอะไรลูกจิ้มเผ็ดครับ
60 70 80 90
จิ้มเผ็ดเลยไหมครับ
ครับ
จิ้มเผ็ด
เดี๋ยวผมเพิ่มแป้งให้ก่อน
แล้วก็อันนี้ด้วย
ค่ะ จ้ะ
รวมกับปลาขาว
จ้ะจ้ะ อันนี้ของ
เอา
น้อง
ของใครเอ่ย จิ้มอะไรครับ
อันเนี้ยจิ้มเผ็ด
90ครับผม
โอ้โฮ
10
ลูกค้าแม่เยอะมากเลยนะ
20 30
<chuckles>
30 35
อันนี้ใครเอ่ย
เนี่ยใส่มาเลย35 35 40 50 55 บาทลูก
พ่อจิ้ม ฮอทดอกใหญ่ให้เจ้ารวมศูนย์ตานก
เผ็ดไหม
อันนี้ 55 บาท
มีผักให้ด้วยท่านผู้ชมเป็นแตงนะคะ
หมูกรอบจิ้มเผ็ดเลยนะครับ อ้าวแล้วกรอบ
กรอบพ่อยังไม่ขึ้น
แล้วก็ อันนี้อะไรอะค่ะท่านผู้ชมน่าจะเป็นเอ็นหมูนะ เอาเอ็นหมูเอา
ค่ะ
แม่แล้วก็ อันนั้นอะไรอะคะกรอบ
นี่เป็นประกอบ
ปลากรอบ20จ้ะแม่
ค่ะ
จิ้มอะไรครับ
แยกค่ะเอาเผ็ด
อันนี้ก็แยกถุงกันนะ
โอ้ยลูกค้าเอาเป็น10ไม้นะคะท่านผู้ชม
30นี่
แยกจิ้มไปไหมคะ
ของหนูจิ้มไปเลย
จิ้มไปเลยนะ
ของหนูราดไปเลยจ้ะเดี๋ยวหนูกินเลย
จ้ะ
ของพี่ตรงนี้
อันนี้ของใครเอ่ยไฟแรงกว่าจะไหม้
<chuckles>
ไฟแรงมาก
กันเอง30
20 <laughs>
ก็เดี๋ยวสักทุ่มนะคะท่านผู้ชมก็แม่ก็จะย้ายไปตรงโต้รุ่งนะคะโต้รุ่งนี่อยู่ถึงประมาณ3 ทุ่มไหมจ๊ะ
3 3 ทุ่มนี่ก็ 3 ทุ่มกว่า
3 ทุ่มค่ะท่านผู้ชม แม่มีวันหยุดไหมจ๊ะ
ๆไม่เคยหยุดเลยชิ้นอ่ะ
ไม่เคยหยุดค่ะท่านผู้ชมโหขยันมากค่ะ
แม่ไม่เคยหยุด
ไม่เคยหยุดเลยนะคะ
ขนมปังก็จะมีวันหยุดแต่ลูกชิ้นไม่มีวันหยุด
จ้ะ
บอกว่าถ้าเกิดลูกชิ้นร้าน ป้าหมวยอ่ะเขาจะรู้เลยอ่ะ
จ้ะรู้เลยนะแม่ร้านในตำนานนะคะเองนะคะ
ใช่ ใช่
มาจ้ะเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ เอาเป็นลูกชิ้น หมูก่อนเลยจ้า5 บาท อือหือ หือ โคตรแซ่บ5 บาท เผ็ดพอดีนะท่านผู้ชม เราเปื้อนปากอะไรไม่รู้เนี่ย รสชาติเผ็ดพอดีนะ อืม คุณป้าเขาไม่แตงแล้วด้วยนะ ได้ฟิลนะท่านผู้ชม ข้างหลังนี้เป็นโรงหนังสมัยก่อนนะคะท่านผู้ชมเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็น ไส้กรอกแดงนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็5 บาทนะ ถูกไม่ไหวจ้ะแม่ อืม อร่อยยันไส้กรอกค่ะท่านผู้ชม ไส้กรอกแม่แป้งน้อยมากค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ น้ำจิ้ม คือน้ำจิ้มแบบ มันไม่ได้เผ็ดมากค่ะท่านผู้ชมแล้วมันก็ไม่ได้เปรี้ยวแบบมะขามมากมันแบบมันกลมกล่อมมันพอดีนะคะ แล้วก็อันเนี้ย เห็นลูกค้าสั่งกันเยอะนะคะท่านผู้ชมเป็นปลาขาวนะคะ ลูกชิ้นปลากรอบปลาขาวอะไรไม่รู้ค่ะท่านผู้ชม <chuckles> อืม 5 บาท อื้อฮือ ถุงเนี้ยคือแบบ 40 <chuckles> ถูก 40ค่ะท่านผู้ชม เยอะไม่ไหว โคตรคุ้มนะคะ ถ้าใครไม่กินเผ็ดอะแม่เขาก็จะมีเป็น น้ำจิ้มหวานนะคะ ให้นะคะ แต่ถ้าใครมาเนี่ย สั่งน้ำจิ้มแบบปกตินะคะท่านผู้ชม โคตรอร่อย ก็เดี๋ยวสักประมาณ ทุ่มหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวแม่ก็จะย้ายไปโต้รุ่งนะคะ เขาเรียกว่าตลาดแดงค่ะท่านผู้ชม อร่อยค่ะ กินไม่หยุดนะคะท่านผู้ชม อื้อฮือ อร่อย แม่จะขายคู่กับขนมปัง นึ่งนะท่านผู้ชมอันละ5 บาทนะคะ ที่เรามารีวิวกันครั้งที่แล้วนะคะ ทอดแบบเตาถ่านค่ะท่านผู้ชมมันเหมือนจะอร่อยกว่าแก๊สไหมคะ น่าจะความรู้สึกส่วนตัวนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเรารู้สึกว่าอร่อยกว่านะคะ ยอด ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานร้านลูกชิ้นเตาถ่านแบบนี้นะคะท่านผู้ชมก็สามารถมาได้เลยนะ ที่หอนาฬิกาตลาดในนะคะท่านผู้ชมข้างดับเพลิงเลยนะคะ คุณป้าเขาจะเปิดร้านประมาณ5 โมงเย็นนะป้าไม่มีวันหยุดถึงประมาณตรงเนี้ยแค่1 ทุ่มนะคะแล้วคุณป้าก็จะไปต่อตรงนู้นเลยตรงตลาดแดงอะค่ะเป็นตลาดโต้รุ่งอะค่ะตรงนู้นนะคะถึง3 ทุ่มนะ ทุกวันนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ